ตูนพิมพ์ปวี บทพิสูจน์เส้นทางในวงการบันเทิง เรียกว่าเป็นนักแสดงมากฝีมือคนหนึ่งที่มีผลงานกระแทกตา หลังจากที่เธอตัดสินใจย้ายสำมะโนครัวข้ามช่อง เพราะทันทีที่มีผลงานละครเรื่องเกมล่าทรชน ที่ออกอากาศทางช่อง สาม ของตูนพิมพ์ปวี โคกระบิน ออกสู่สายตาประชาชน ก็มีแต่กระแสชื่นชมอย่างล้นหลาม ในทักษะการแสดง ใบหน้าที่สวยหวาน และฝีไม้ลายมือในการเตะต่อย ที่มองดูรู้ว่าเรื่องนี้เธอเตรียมตัวมาดีแค่ไหนครับ ตูนพิมพ์ปวี ปัจจุบันเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง สาม โดยเธอเซ็นสัญญาเข้าสังกัดไทยทีวีสีช่อง สาม เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายหลังจากที่ตูนออกมาเป็นนักแสดงอิสระอยู่พักใหญ่ ซึ่งก่อนหน้านี้เธอเคยเป็นนักแสดงในสังกัดช่องเจ็ดสี ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ โดยในระหว่างที่ตูนสังกัดช่องเจ็ดสีนั้นเธอมีผลงานละครมากมายหลายเรื่อง ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตูนร่วมแสดงในละครไม่สิ้นไร้ไฟสวาทที่ได้ตุ้ยพิรพัฒน์นำแสดงคู่กับขวัญอุสามณี ตามด้วยละครคู่ปรับฉบับหัวใจ นำแสดงโดยธันวาสุริยจักร กรีนอัษฎาพร พิมพิมประภา วินวาทิต และตูนพิมประวี และในปีเดียวกันนี้ เธอยังได้ร่วมแสดงละครบ้านทรายทอง เวอร์ชั่น มินพิชยา และวีรภาพสุภาพไพบูลย์ ซึ่งแม้จะไม่ได้รับบทนำ แต่ก็ถือเป็นการแจ้งเกิด ตูนในฐานะนักแสดงหน้าใหม่ของช่องในเวลานั้นได้เป็นอย่างดีครับ ตูนยังมีผลงานละครกับช่องเจ็ดออกมาต่อเนื่องทุกปี ไม่ว่าจะเป็นขุนกระทิง มหาหิน มือปราบเหยี่ยวดำ เสน่ห์มายา เจ้าสาวจำยอม และวิมานมนตราซึ่งเป็นผลงานเรื่องสุดท้ายที่ตูนทิ้งทวนก่อนสั่งลาในฐานะนักแสดงช่องเจ็ดสีครับ แม้จะเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงเจ็ดสีเพียง ห้า ปี แต่ก็ถือว่า ห้า ปีที่ผ่านมาใต้ชายคาวิกหมอชิดแห่งนี้นักแสดงที่ชื่อตูนพิมพ์ปวีก็ได้สั่งสมประสบการณ์และบ่มเพาะความชอบในงานแสดงมากขึ้นเรื่อยๆ แม้ปัจจุบันตูนจะมีอายุครบ สามสิบสอง ปี และมีอายุงานในวงการไม่นานเพราะเธอเพิ่งเข้าวงการเมื่อตอนอายุได้ ยี่สิบห้า ปี แต่ก็ถือว่า เจ็ด ปีที่ผ่านมาเป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างเข้มข้นสำหรับชีวิตนักแสดงของเธอเลยครับ ตูนพิมพ์ปวีเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จบมัธยมศึกษาที่โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี จากนั้นจึงไปเรียนต่อระดับปริญญาตรี เอกออกแบบสื่อและมัลติมีเดีย จากวิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเธอเริ่มเข้าวงการบันเทิงและมีผลงานละครเรื่องแรกคือ เซน สื่อรักวิญญาณ ตอนบ้านทับทางผี และมีผลงานโฆษณาเข้ามาบ้าง จากนั้นก็ได้มาเล่นภาพยนตร์เรื่อง โอ ที ผีโอเวอร์ไทม์ ซึ่งตูนได้ร่วมแสดงกับเรย์แมคโดนัลล์ ชาคริตย้ำนาม และอนันดาเอเดวิงแฮม ในปีพศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ตูนพิมพ์ปวีณ์ โคกระบิน ตัดสินใจเซ็นสัญญาเข้ารับเป็นนักแสดงสังกัดช่อง สาม และประเดิมละครเรื่องแรกคือเกมล่าทรชน ซึ่งเป็นละครรีเมคจากเรื่องพระจันทร์ลายพยัคฆ์ที่เวีย อ้ำ และยุ้ยเคยแสดงไว้ ซึ่งหลังจากละคร on air ไปไม่กี่ตอน ตูนก็ได้รับคำชื่นชมถึงฝีไม้ลายมือและ inner ที่เธอถ่ายทอดออกมาได้อย่างมีมิติ ซึ่งถือเป็นใบเบิกทางที่ดีภายใต้ชายคาวิกสามพระรามสี่บ้านหลังใหม่แห่งนี้ได้เป็นอย่างดีครับ หลังจากเกมล่าทรชน ตูนพิมพ์ปวีณ์ยังได้รับการวางตัวให้แสดงในละครอีกหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นที่สุดของหัวใจและเพราะรัก ซึ่งสองเรื่องนี้คาดว่าจะมีคิว on air ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากนั้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังมีอีกสองเรื่องคือ ป่านางเสือ และหมอหลวง ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ทางช่องสามเคาะผ่านให้สร้างได้แล้ว ซึ่งแฟนๆของตูนพิมพ์ปวีณ์ก็เตรียมรับชมผลงานใหม่ๆของเธอได้เร็วๆนี้แน่นอนครับ